ศาลสั่งออกป้ายภาษีให้เจ้าของรถ แม้ค้างค่าปรับ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเผยแพร่คำพิพากษาศาลปกครองกลาง เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีนายอำนาจเจ้าของรถยนต์ยื่นฟ้องกรมขนส่งทางบก โดยนายอำนาจฟ้องว่าได้ไปชำระภาษีประจำปีรถยนต์ต่อสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า แต่ฝ่ายทะเบียนไม่ออกป้ายภาษีให้ แต่มอบเพียงใบเสร็จชำระเงินพร้อมประทับตา ใช้แทนการเสียภาษีได้ไม่เกิน สามสิบ วัน โดยแจ้งกับนายอำนาจว่าค้างชำระค่าปรับใบสั่งจราจรจำนวน ห้าร้อย บาท ศาลปกครองพิจารณาแล้วเห็นว่ากรณีดังกล่าว เป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามระเบียบกรมขนส่งทางบก ว่าด้วยการดำเนินการเกี่ยวกับทะเบียนและภาษี ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพิจารณาว่ากรมขนส่งทางบก และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นหน่วยงานรัฐ มีหน้าที่ที่ผูกพันต่อกฎหมาย จึงไม่อาจกำหนดแนวทางดำเนินงานให้ขัดหรือแย้งต่อกฎหมายได้ ศาลจึงเห็นว่าการปฏิบัติตามบันทึกข้อตกลงระหว่างกรมขนส่งทางบก และสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น ยังไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่พระราชบัญญัติจราจรทางบก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กำหนดไว้ และพิจารณาว่าการที่นายทะเบียนไม่ออกป้ายภาษี แต่มอบเพียงเอกสารใบแทนให้นั้น ทำให้นายอำนาจต้องเสียสิทธิ์ในการใช้รถโดยชอบด้วยกฎหมาย ศาลจึงพิพากษาให้ฝ่ายทะเบียนออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีรถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่นายอำนาจภายใน สาม วัน นับแต่วันที่คดีถึงที่สุด และให้กรมขนส่งทางบกชดใช้สินไหมทดแทน ให้แก่นายอำนาจเป็นเงิน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละสามต่อปี ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่คดีถึงที่สุด จบข่าว สวัสดีครับ